อีวินวิน คนจังนะคืนนี้ในงานนะมึงแล่มากันจังนะ ไม่รู้ก็ใส่ซองกันเท่าไรได้มึงว่าไหมเออกูว่าน่าช่วยกันจังอืม หน้าทองหน้าทอง จับมือกันแลจับมือกันแลนุ เติ้นว่าคบกันไหมมึงว่าคบกันไหมอีวินนั่นแหละครูจรัสซีกับพ่อโออ่ะกูเห็นจับมือกันแล้วนุอืมอืม ฟังพระฟังพระ มึงว่าได้ไข่ฟันทองอ่ะฮะฟันทองก้องใหญ่วอกนั่นแหละร่องเซ่ไม่รู้ลูกหลานคนไหนชิงกันนะ เฮ้น้องน้องลูกเบ้าลูกเบ้าแต่เสิร์ฟน้ำมันเออน้ำเปล่าไว้ปลาแก้วสิค่ะค่ะค่ะเออนี่กันได้เอาน้ำมาอีวินหืม กันได้ว่าคำคำนะอืม ลูกเบ้าเฮ้ ลูกเจ้าก็ได้ลูกเจ้านั้น มีน้ำโอเลี้ยงไหมโอเลี้ยงเออเออเอาให้ปลาสักแก้วตีโลเออ นี่ไงนะเออโอเลี้ยงก็ทำกันได้นะเตี้ยนเอาไหมโอเลี้ยงไหมนะเตี้ยน อืม ของก็ตึงน้ำตาลดีจังอืม อืม หืม น้องพงน้องพง กาแฟมานี่แก้วที่น้องเออกาแฟมาแก้วนะ <coughs> วินไม่กินไรเลยมึงนะกาแฟสักแก้วไหม หืม ไอ้หลอนจังไงไม่เป่ามาให้เลยน้องพงนะ <laughs> กินนายกาแฟกลางๆนะท้องไม่กินเลยฉันกินอยู่คนเดียว อืม เออ ยังนุ่มปังไหม หืมลูกเบ้านุ่มปังนุ่มปังพอได้กินไอ้กาแฟ เออนี่นี่ กินได้กินได้ อืม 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 ลอยมาลียังมานุ่มปังไส้มาลียังมาไส้มาลีไส้มาลีเอามานี่กันเอามาสักต้องตีบต้องตีบอืมอืมเอามารับบานกันอืม โอ้ยจองบับเสิร์ฟจังขึ้นนี่อืม ว่าเซ็ตว่างไอ้ตัวเซ็ตเอ็มบอกดีกูไปกินข้าวนะไปกินข้าวในครัวกันเนอะไปไปกินข้าวในครัวกันว่าไป จะไม่เหนื่อยบอกดีนี่จะเอาชอบมาแล้วคืนนี้ไป